สวัสดีแฟนๆห้างสิริวัฒน์ทุกท่านพบกับผมก๊อฟอัครเดชเถียนทองนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมเจ้ารถเก๋งคันด้านหลังผมนี่เองฮะเป็นรถเก๋งค่าย Mercedes-Benz นะผมเป็นรุ่น E-Class นะผมคันนี้เนี่ยต้องบอกกันว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองนะฮะทำได้ดีมาก สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรบ้าบอนะฮะรถใหญ่ขนาดนี้แต่โคตรประหยัดเลยประหยัดกว่าแจ๊สอีกนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลาตามชมกันเลยดีกว่าครับ เรามาฟังข้อมูลของเจ้ารถยนต์คันนี้นะผมคันนี้ Mercedes-Benz E สาม ห้า ศูนย์ E Plug-in Hybrid นะฮะเป็นรุ่นย่อย Exclusive นะครับผมคันนี้เนี่ยจุดเด่นเลยนะฮะก็คือเป็นรถเครื่องยนต์ Hybrid มีที่เสียบปลั๊กชาร์จแบตได้จุดเด่นก็คือหาที่จอดรถในห้างแบบโคตรง่ายเลยนะผมขับไปตรงช่องรถชาร์จแบตนะรถ อี วี ก็สามารถจอดได้เลยดีมากๆนะฮะไม่ต้องมานั่งวนหาที่จอดรถเออนี่โคตรดีเลยนะครับผมคันนี้เป็นปีโมเดล สองพันสิบเจ็ด นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับผมในส่วนของราคานะฮะคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆนะคือรถเนี่ยสมรรถนะดีนะครับผมแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่ให้มาเยอะมากๆนะผมสมกับที่เป็นรุ่น Mercedes-Benz Exclusive เลยนะฮะคือความหรูหราเนี่ยมาอยู่แล้วนะผมแต่ความทันสมัยเขาก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะผมเดี๋ยวตามมาดูทีละจุดนะฮะเรามาเริ่มกันที่ด้านนอกกันก่อนนะผมด้านนอกเนี่ย สีเป็นสีขาวนะผมเป็นสียอดนิยมอยู่แล้วนะผมออปชันที่คุณจะได้นะจุดเด่นๆของรุ่น Exclusive นะฮะนั่นก็คือในส่วนของ เรดาร์นะฮะด้านหน้าเขาจะมีเรดาร์กะระยะรถคันด้านหน้าแน่นอนว่า เป็น Adaptive Cruise Control แล้วนะผมชะลอรถให้เองนะฮะมีระบบช่วยเบรกนะครับผมมีแจ้งเตือนออกนอกเลนต่างๆนานานะฮะแล้วก็ไฟหน้านะผมเป็นไฟหน้า Bright Beam แอล อี ดี นะฮะอัจฉริยะนะผมเป็น Multi Beam แอล อี ดี ที่ดีมากๆนะผมเพราะว่าเขาใส่ในส่วนของเทคโนโลยีที่ฉลาดนะผมคือสามารถที่จะหักเลี้ยวแสงตามองศาพวงมาลัยได้นะฮะแล้วก็สามารถปรับระดับความเข้มของแสงเนี่ยให้อัตโนมัติปรับระดับสูงต่ำให้อัตโนมัติแล้วก็เปิดปิดไฟสูงให้อัตโนมัติอีกด้วยนะผมในส่วนของหลอดด้านในเนี่ยหลอดด้านในนะครับผมที่อยู่ใน แอล อี ดี เนี้ยมีทั้งหมด แปดสิบสี่ หลอดนะฮะสว่างไสวมากๆข้างละ แปดสิบสี่ หลอดก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมเป็นไฟหน้าที่ดีนะฮะแล้วก็มีอีกนะครับมีกล้องรอบคันให้ด้วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานนะผมว่ารอบคันเรามีอะไรหรือเปล่านะฮะเราก็ถอยจอดได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะผม เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมในส่วนของออปชันด้านหน้าที่เขาให้มานะผมอ่ะนี่ครับผมการตกแต่งก็จะเป็นสไตล์หรูๆหน่อยนะครับผมผู้ใหญ่หน่อยนะผมเป็นดาวลอยแบบนี้นะฮะนี่เป็นดาวลอยกระจังหน้าเป็นโครเมียมสีดำเงานะฮะดูสวยมากๆด้านล่างมี parking sensor ให้นะฮะ parking sensor นี่มีมารอบเลยนะฮะด้านหน้าด้านหลังนะครับผมความปลอดภัยนี่หายห่วงเลยนะการตกแต่งก็เป็นสไตล์ Exclusive นะครับผมอ่ะถัดมาที่ด้านข้าง ด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับผมก็เป็นล้อแม็กขนาดเดียวกับตัว เอ เอ็ม จี แหละ แต่ลายลายล้อแม็กจะต่างกันนะครับผมตัวที่เป็นรุ่น Exclusive เนี่ยจะได้ สิบ ก้านนะเป็นล้อแม็ก สิบ ก้าน แต่ถ้าเป็น เอ เอ็ม จี จะเป็น ห้า ก้านคู่นะครับผมอ่ะก็จะขนาดเท่ากันเนาะดิสเบรกนะฮะนี่คาลิเปอร์เป็นสีน้ำเงินนะผมมีสลักคำว่า Mercedes-Benz มานะฮะอ่ายางก็เป็นยาง run flat นะผมยางนิรภัยนะครับผมอ่ายางที่ใส่อยู่เนี่ยเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะ เป็นยาง สองพันสิบเก้า นะผมก็ถือว่าสภาพยังโอเคอยู่นะฮะใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งนะผมถ้าซีเรียสก็เปลี่ยนได้นะครับผมอ่ะทีนี้ถ่ายขึ้นมาด้านบนนะฮะนี่มีโลโก้ Plug-in Hybrid ติดที่แก้มด้านข้างเนาะกระจกมองข้าง ด้านล่างมีกล้องนะฮะแล้วก็มีไฟ นะที่เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี อยู่ที่กระจกมองข้างนะผมมือจับประตูมีระบบ keyless นะฮะสามารถล็อกรถแล้วก็กระจกมองข้างพับให้อัตโนมัตินะผมอ่าเดี๋ยวทำให้ดูนี่นะครับผมเห็นปะ เพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานเวลาเราเปิดก็แค่เอามือสวมลงไปนะผมกระจกมองข้างก็จะกางออกแบบนี้ การตกแต่งขอบกระจกเป็นโครเมียมแบบ หรูๆอ่ะนะมันไม่ได้โครเมียมแบบจ๋าๆเหมือนรถญี่ปุ่นนะมันจะเป็นแบบกึ่งเงากึ่งด้านหน่อยนะผมดูหรูหราดูมีราคานะผมด้านบนนะฮะไม่มีอะไรเสาอากาศเป็นแบบซ่อนนะผมแล้วก็ไม่มีหลังคา panoramic glass roof เหมือน เอ เอ็ม จี เนาะอ่าด้านข้างเส้นสายก็สวยงามดีนะฮะสวยงามดีนะผมถัดมาที่ด้านท้าย ด้านท้ายนะผม นี่นะด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมการตกแต่งก็แบบ หรูหรามากๆนะผมแล้วก็มีนี่ฝาชาร์จแบตนะฮะ เอาไว้เสียบปลั๊กชาร์จแบตนะผมคือรุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือคุณสามารถที่จะเสียบปลั๊กชาร์จได้นะผมถ้าคุณชาร์จเต็มนะฮะชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถที่จะใช้ในส่วนของระบบไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยวิ่งได้ถึง สามสิบ กิโลเมตรเลยไกลมากๆนะไกลมากครับถ้าคุณชาร์จ จากบ้านนะตอนคืนคุณชาร์จที่บ้านขับมาทำงานสมมุติว่าผมอยู่ พันท้ายนรสิงห์อ่าแล้วผมขับมาที่ทำงานเนี่ยห้าสี่นิวัฒน์เนี่ยระยะทางเนี่ยมันไม่ถึง สามสิบ กิโลผมแทบไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะผมมาถึงที่ทำงานมาเสียบปลั๊กต่อก็ได้นะผมใช้ไฟที่ทำงานเอาอ่าอันนี้จุๆเอาไว้นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะผมก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ประหยัดคันหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็สมรรถนะดีด้วยนะฮะด้านหลังมี parking sensor นะฮะนี่เซ็นเซอร์รอบคันนะผมอย่างที่บอกมีกล้องมองหลังให้หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ด้านล่าง เป็นปลายท่อคู่นะฮะปลายท่อสแตนเลสคู่นะผมแบบฝังติดกันชนมานะครับผมก็จะประมาณนี้สีสันโดยรอบเนี่ยก็มีริ้วรอยนะครับผมที่กันชนด้านหลังเนี่ยริ้วรอยมีนะครับผมฝากระโปรงไม่มีนะด้านข้างไม่มีนะผมส่วนใหญ่จะเป็นรอยขนแมวนะฮะจะมีที่ที่เราเห็นชัดๆก็คือกันชนด้านหลังตรงนี้นะผมก็จะเป็นรอยขีดข่วนเล็กน้อยเท่านั้นนะผมเดี๋ยวจัดการให้เนาะส่วนต่อไปเราไปดูภายในกันต่อครับผม เราก็มาต่อกันที่ภายในนะผมภายในของ Mercedes-Benz E สาม ห้า ศูนย์ E Plug-in Hybrid Exclusive เนี่ยก็บอกเลยมาว่าความหรูหรานี่มาเต็มนะครับผมมาเต็มออปชั่นต่างๆ ไม่แพ้ เอ เอ็ม จี นะผมมันจะต่างกันไม่กี่อย่างหรอกเนาะสำหรับ Exclusive และ เอ เอ็ม จี นะผมเรามาไล่เรียงกันดีกว่าว่ามีอะไรให้ใช้บ้างนะผมเริ่มจากที่วัสดุการตกแต่งกันก่อนนะผมในส่วนของวัสดุการตกแต่งเนี่ย Mercedes-Benz ก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะผมด้านหน้าคอนโซลแดชบอร์ดต่างๆ ก็เป็นแบบ soft touch ตัดเย็บด้วยหนังนะฮะเป็นหนังสีน้ำตาลดูหรูหรามากๆนะผมแล้วก็ที่สำคัญนะจุดเด่นจุดขายของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอ Wide Screen Cockpit นะฮะที่คุณเห็นเนี่ยเป็นหน้าจอทั้งหมด เหมือนรถเหมือนรถไฟฟ้าเหมือนรถ อี วี เลยนะฮะเนี่ยหน้าจอขนาดยาวนะครับผมก็จะแบ่งเป็น สิบสอง นิ้ว สิบสอง นิ้วนะฮะสองหน้าจอต่อกันนะผมซึ่งมันใหญ่โตมากๆนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นแบบดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสามารถที่จะเปลี่ยนนะเปลี่ยนเปลี่ยนการแสดงผลให้มันตามอารมณ์ของเรานะผมเราอยากได้อารมณ์แบบคลาสสิกเราก็เลือกแบบคลาสสิกสไตล์แบบนี้นะฮะแบบที่ผมใช้อยู่หรือว่าจะเลือกเป็นแบบ สปอร์ตนะฮะก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับผมอยากได้เป็นแบบไหนก็สามารถที่จะตั้งค่าให้มัน เข้ากับลุคสไตล์ของเราได้นะผมตรงนี้ถือว่าดีเลยนะแล้วก็แสดงผลต่างๆนานาได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะผมในส่วนของพวงมาลัยนะผมพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง Nappa นะสัมผัสดีมากนะฮะสัมผัสดีมากหนัง Nappa เนี่ยคือเวลาเราจับเนี่ยมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะฮะมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็มันจะนุ่มสบายเวลาจับมันจะรู้สึกว่าดีนะครับผมนะก็ตัดเย็บด้วยหนังเนาะฟังก์ชันที่พวงมาลัยก็จะมีปุ่มควบคุมในส่วนของหน้าจอ command ฝั่งซ้ายนะผมก็คือฝั่งซ้ายของพวงมาลัยนะควบคุมจอฝั่งซ้ายฝั่งขวานะผมควบคุมหน้าจอฝั่งขวานะผมเอาไว้ดูเกี่ยวกับข้อมูลการขับขี่นะฝั่งซ้ายก็เอาไว้ควบคุมเกี่ยวกับ Entertainment นะผมด้านหลังพวงมาลัยมี Paddle Shift ให้นะผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยมาพร้อมระบบเกียร์ เก้า G Tronic นะหรือว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดนะผม เขามี Paddle Shift ให้ด้านหลังพวงมาลัยเอาไว้ shift เกียร์ change เกียร์กันนะครับผมนี่ก็มีมาให้เนาะในส่วนของคันเกียร์นะผมคุณจะไม่เห็นคันเกียร์อยู่ตรงคอนโซลกลางแล้วคันเกียร์ของเขาจะอยู่ด้านหลังพวงมาลัยฝั่งขวานะผมก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะผมเข้าใจง่ายๆนะผมแรกๆอาจจะต้องแบบ ทำความคุ้นชินหน่อยแต่ก็ไม่ยากนะผมประมาณครึ่งวันก็น่าจะ คุ้นชินแล้วนะผมอ่ะเกียร์ก็อยู่ทางด้านหลังพวงมาลัยฝั่งขวาด้านซ้ายคุณจะเห็นก้านมันยุบยับไปหมดเลยนะฮะก็จะมีก้านปรับพวงมาลัยนะผมเป็นแบบปรับระดับไฟฟ้านะปรับได้สี่ทิศทางนะฮะ ดึงเข้าดึงออกสูงต่ำนะผมเป็นแบบไฟฟ้า อีกก้านหนึ่งเป็นก้าน Cruise Control นะผมซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็น Adaptive Cruise Control ซึ่งคุณสามารถที่จะปรับระยะห่างจากรถคันด้านหน้าได้ให้มันชะลอรถให้เองได้นะผมเป็นระบบช่วยขับขี่นะฮะตรงนี้เขาก็ใส่เข้ามานะผมเพราะว่าคันนี้มีเรดาร์เนาะอ่าก็กะระยะรถคันหน้าได้นะผม ก้านด้านบนจะเป็นก้านไฟเลี้ยว แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะผมก็จะเป็นแบบระบบออโต้แหละทั้งหมดนะ จริงๆแล้วคุณก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน ก็คือเปิดออโต้ทั้งหมดนะฮะระบบเขาก็จะทำงานให้อัตโนมัตินะผมตรงนี้คุณไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะหรือว่าจะใช้แบบ manual ก็สามารถปรับเองได้นะผมอ่าด้านขวาของคนขับเนี่ยก็จะมีปุ่มปรับเบาะที่แผงคอนโซลตรงประตูนะฮะนี่นะผมปรับเบาะไฟฟ้า หัวหมอนไฟฟ้ามี memory จดจำทั้งคนขับ และก็ผู้นั่งโดยสารนะครับผมกระจกสี่บานเป็นออโต้หมดนะฮะ ลงออโต้ขึ้นออโต้หมดทั้ง สี่ บานนะผม แล้วก็สวิตช์ปรับไฟหน้าเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวานะผมก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะฮะเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮนะฮะก็มีมาให้นะผมตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะออปชันถือว่าเยอะมากๆนะผมเรายังไม่ได้พูดถึงตรงกลางเลยนะอันนี้แค่ฝั่งคนขับอย่างเดียว เรามาดูตรงกลางกันต่อนะครับผม ในส่วนของตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับเขาเรียกว่าระบบ command ออนไลน์นะของค่าย Mercedes-Benz เขาเนาะก็จะมีในส่วนของระบบนำทาง Navigation นะผมรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะผมถ้าคุณใช้ Apple iPhone นี่นะ แค่เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปในช่องตรงนี้ แล้วก็ต่อเข้าโทรศัพท์มือถือนะฮะคุณก็จะสามารถใช้ ในส่วนของ Apple CarPlay ได้ นะฮะใช้งานง่ายๆนะผมไม่ยุ่งยากอะไร คือง่ายมากๆเนี่ย Start Apple CarPlay แล้วดูนะ กดอนุญาตที่โทรศัพท์มือถือเนาะอ่ะ Apple CarPlay ก็ขึ้นมาใช้งานแบบนี้นะผมคุณก็จะโหลดแอปเพิ่มเติมก็ได้อย่าง Spotify นะผมหรือว่าอย่างจะแอปฟังเพลงต่างๆ นานาอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเปิดได้หรือว่าจะใช้ Google Map เป็นแผนที่นำทางก็สามารถใช้งานได้นะผมถ้าคุณไม่ถนัดในส่วนของระบบนำทางที่ทาง Mercedes-Benz เขาให้มานะครับก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆนะฮะไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับผมอ่ะหรือว่า จะตั้งค่าตัวรถนะตั้งค่าตัวรถเปลี่ยนสีในส่วนของไฟ Ambient Light ไม่ชอบสีน้ำเงินอยากได้สีแดงก็เปลี่ยนได้ หรือว่าอยากจะได้เป็นสีอื่นๆนะผมสามารถเปลี่ยนสีได้ถึง หกสิบสี่ สีนะในส่วนของ Ambient Light นะผมสร้างอรรถรสสร้างอารมณ์ในการนั่งโดยสารในห้องโดยสารของรถยนต์คันนี้นะผมหรือว่าจะมาเลือกในส่วนของโหมดการขับขี่อ่าโหมดการขับขี่ก็มีให้เลือกนะ Dynamic Select นะผมมีให้เลือก อยู่ประมาณ สี่ โหมดนะผมก็จะมี Eco นะฮะมีโหมด Normal แล้วก็ Sport นะครับผมสามารถเลือกได้นะ เนี่ยแล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งก็คือ Sport Plus ในส่วนของ Sport Plus เนี่ยก็จะตัดในส่วนของระบบ Traction Control ระบบการลื่นไถลนะผมตรงนี้ตัดออกไปนะผมเพื่อสมรรถนะของตัวรถที่สูงที่สุดนะครับผมเหมาะกับนักแข่งเหมาะกับนักแข่งเนาะถ้าเป็นคนทั่วไปก็แค่สปอร์ตก็สนุกแล้วนะผมก็สามารถปรับได้นะครับผมแล้วก็ยังมีมันเยอะมากเลยนะจริงๆอ่ะมันเยอะมากเลยนะผมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แจ้งเตือนเกี่ยวกับความเหนื่อยล้าคนขับ ก็สามารถเปิดปิดได้ แจ้งเตือนลมยาง ระบบไฟในห้องโดยสาร ระบบไฟภายนอก ระบบการต้อนรับระบบไฮบริดอ่าระบบไฮบริดก็สามารถตั้งค่าได้นะผมถ้าคุณต้องการใช้แบบไฮบริดก็เป็นแบบ normal นะฮะหรือว่าต้องการแบบ save พลังงานในแบตเตอรี่นะครับผมเพราะว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด แปดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับผมก็ขนาดใหญ่นะ เพราะว่าถ้าคุณชาร์จเต็มหนึ่งถึงอ่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ยก็สามารถวิ่งได้ สามสิบ กิโลเมตรนะครับผมก็วิ่งได้ไกลนะครับผมอ่าก็สามารถตั้งค่าเป็นระบบที่ว่าเป็น save แบตเตอรี่เอาไว้เอาไว้ใช้ตอนกลับบ้าน หรือว่าจะใช้เป็นแบบไฮบริดนะให้มันผสมผสานการการทำงานการอะไรพวกนี้นะผมก็ตั้งค่าได้คือละเอียดมากคุณต้องมาลองเล่นเองนะครับผมอ่านี่คือในส่วนของ Command Online นะฮะลงมาก็เป็นช่องแอร์สี่ช่องนะผมแล้วก็เป็น shortcut สำหรับการปรับแอร์นะผมเป็นแบบ triple zone นะ ระบบแอร์เนี่ยเป็นแบบ สาม โซน ด้านหน้า สอง แยกอิสระซ้ายขวา ด้านหลังก็ปรับแยกอิสระซ้ายเอ่ออิสระจากด้านหน้านะผมเออเรียก สาม โซนนะครับผมอ่ะก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะผมลงมาอีกมีอะไรอีกอ่ะมี shortcut สำหรับวิทยุระบบนำทาง radio media นะผมอ่ะก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะผมแล้วก็มีช่องใส่โทรศัพท์เชื่อมต่อสาย ยู เอส บี ที่วางแก้วน้ำแล้วก็ controller นะตรงนี้จะเป็น เกี่ยวกับ controller นะก็จะเป็นในส่วนของ touchpad ควบคุมหน้าจอนะครับผมหน้าจอตรงนี้นะเอาไว้เลือกเมนูต่างๆ อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ด้านด้านซ้ายของไอตัว touchpad เนี่ยก็จะเป็น Dynamic Select เอาไว้เลือกโหมดการขับขี่นะแล้วก็ปรับช่วงล่างเพราะว่าคันนี้เนี่ยลืมบอกไปเมื่อภายนอกช่วงล่างของเขาเป็น Airmatic หรือว่าช่วงล่างถุงลมนั่นเองนะผมเขาจะปรับในส่วนของระบบความหนืดนู่นนี่นั่นให้อัตโนมัตินะผมเป็นช่วงล่างถุงลมนะฮะความนุ่มนวลนี่บอกเลยว่าดีมากๆ แต่การซ่อมบำรุงก็สูงเหมือนกันนะครับผมลงมาอีกก็จะเป็นถอยจอดอัตโนมัตินะฮะเป็น Parktronic เป็น park sensor นะผมเป็นระบบถอยจอดอัตโนมัติ คือถ้าคุณไปที่ลานจอดรถแล้วคุณไม่มั่นใจในฝีมือการถอยรถ ให้ระบบเขาถอยให้อัตโนมัติได้นะผมเป็นระบบช่วยจอดนะดีนะสำหรับคุณผู้หญิงนี่บอกเลยว่าสบายมากคันนี้นะครับผมลงมาอีกก็จะเป็นโหมดเกี่ยวกับระบบไฮบริดนะครับผมถ้าคุณเลือกเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกอยู่ประมาณ สี่ โหมดนะฮะก็จะมีไฮบริด E mode E save แล้วก็ชาร์จนะผมชาร์จก็คือเข้าใจง่ายๆก็คือชาร์จนะฮะ E save ก็คือ save นะผมอ่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ในส่วนของฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ก็จะเข้าใจง่ายและเพิ่มเสียงปิดวิทยุแล้วก็ม่านด้านหลังนะผมมีแค่นี้นะในส่วนของที่พักแขนเป็นหนังบุนุ่มสีน้ำตาลด้านในมีช่อง ยู เอส บี สอง ช่องแล้วก็ เอส ดี card หนึ่ง ช่องนะผมด้านในก็บุกำมะหยี่เนาะดักฝุ่นค่อนข้างดีด้านบนมีที่ใส่แว่นตามีไฟส่องสว่างนะผมมีที่บังแดดพร้อมไฟส่องแต่งหน้านะนี่เห็นไหมมีไฟส่องแต่งหน้าให้นะผมแล้วก็เขามีไมโครโฟนสำหรับรับเสียงเวลามีคนโทรเข้ามาเนี่ย เขาจะมีไมค์แยกซ้ายขวาให้นะผมเวลาเราพูดคนขับพูดเขาก็จะจับเสียงเฉพาะคนขับถ้าคนนั่งข้างพูดเขาก็จับเสียงเฉพาะคนนั่งข้างเพราะว่าไมค์เขาอยู่ด้านบนตรงนี้นะคุณน่าจะเห็นแหละนะผมเป็นไมค์สองข้างนะฮะก็แยกซ้ายขวาสเตอริโอเลยนะครับผมว่าตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าคู่สนทนาเวลาเราขับรถจะได้ยินหรือเปล่านะผมตรงนี้ก็ถือว่าดีนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อครับ เราก็มาดูพื้นที่การนั่งโดยสารด้านหลังของ อี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid Exclusive นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะฮะด้านหลังเนี่ยเขาจะมีแอร์ตอนที่สามให้อยู่ตรงนี้นะผมเป็นหน้าจอแสดงผลดิจิตอลเหมือนด้านหน้าเลยนะฮะปรับอุณหภูมิแยกปรับแรงลมแยกนะผมแล้วก็ช่องแอร์เนี่ยไม่ใช่มีแค่ตรงกลางตรงนี้นะมีตรงเสาให้ด้วยเสา B นะฮะซ้ายขวานะครับผมเขาก็มีช่องแอร์ให้นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่หรูหรามากๆเลยนะเออนี่นะครับมีแอร์ตอนที่สามเนาะมีปลั๊กชาร์จแบต outlet นะครับผมมีที่วางแขนมีที่ใส่แก้วน้ำวางแก้วน้ำตรงนี้นะฮะนี่เป็นแบบ soft close ด้วยดูนะฮะการเป็นการปิดอะไรพวกนี้ก็ถือว่าดีนะผมแล้วก็มีมือจับมือโหนมีที่แขวนเสื้อนะฮะนี่แขวนเสื้อนะผมแล้วก็มีม่านบังแดดให้เห็นป่ะนี่มีม่านบังแดดให้ไม่ใช่มีแค่ประตูอย่างเดียว ด้านหลังก็เป็นม่านไฟฟ้านะครับผมเขาก็มีให้ก็คือควบคุมจากตัว touchpad นะฮะด้านข้างขวานะครับผมของ touchpad นะก็สามารถกดเพื่อที่ว่าจะปิดม่านได้นะผมก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับผมนี่พื้นที่ขา มีให้นะฮะคือค่อนข้างกว้างเลยนะพื้นที่ขามีให้พื้นที่ศีรษะมีให้นะผมนั่งแล้วไม่อึดอัดนะผมตัวเบาะก็รับกับสรีระของร่างกายเรานะฮะค่อนข้างดีนะผมตัวฐานรองนั่งเนี่ยถ้าเทียบกับซีรีส์ห้าเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะผมซีรีส์ห้าฐานรองนั่งจะใหญ่มากๆเลยนะ ถึงข้อพับเลยแต่ว่าของเบนซ์เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะผมทำได้ดีก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะผมนั่งก็สบายไม่แพ้กันนะครับผมแต่ผมชอบซีรีส์ห้ามากกว่านะไอ้ตัว จี สามสิบ นั่งสบายกว่านะอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมพื้นที่การนั่งโดยสารคุณเห็นแล้วนะฮะออปชันต่างๆคุณเห็นแล้วเดี๋ยวเราไปดูขุมพลังของเขานะขุมพลังของเขาเนี่ยจะดีเด็ดแค่ไหนนะผมคันนี้จุดเด่นคือประหยัดน้ำมันนะประหยัดน้ำมันแล้วก็ แรงด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูที่ห้องเครื่องครับ เรามาดูขุมพลังของเขานะครับนี่เปิดขึ้นมาเครื่องยนต์ห้องเครื่องคือแน่นมากๆเลยนะเขาจัดวางได้เป็นระเบียบเรียบร้อยสุดๆไปเลยนะผมเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ที่สมรรถนะดีนะเครื่องยนต์อย่างเดียวเนี่ยให้พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะฮะแรงบิดของเครื่องยนต์อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรทำงานที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จนถึง สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับผมก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่สมรรถนะดีมากๆแต่คันนี้เป็นไฮบริดนะครับเป็น Plug-in Hybrid ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยพละกำลังของมอเตอร์อย่างเดียวอยู่ที่ แปดสิบแปด แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรไม่ไม่ต้องรอรอบนะครับผมเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ต้องรอรอบอยู่แล้วเหมือนรถ อี วี เหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บอะไรประมาณนั้นนะผมก็ถือว่าดีนะฮะถือว่าดีผสานการทำงานร่วมกันเนี่ยแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าแรงบิดที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โหโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลยเหยียบทีหลังติดเบาะเลยนะขับสนุกมากๆนะถึงจะดูเป็นรถบ้านๆหรูๆ แต่ขับโคตรมันนะครับผมอ่าแล้วก็มี sport mode มี Sport Plus mode ให้ใช้งานอีกนะครับมี Paddle Shift ให้คุณได้เล่นเกียร์ด้วยนะผมคันนี้มาพร้อมเกียร์ เก้า จี Tronic นะเป็นเกียร์ที่ ขับสนุกนุ่มนวลประหยัดน้ำมันนะครับผมเป็นเกียร์ที่ดีนะฮะก็ถือว่าเป็นรถสเปคค่อนข้างที่จะแบบ พรีเมียมหน่อยนะพรีเมียมหน่อยนะผมมาพร้อมกับช่วงล่างที่เป็น Airmatic ถุงลมนะผมเป็นช่วงล่างถุงลมซึ่งมันนุ่มนวลอยู่แล้วมันสบายอยู่แล้วนะฮะการซับแรงสั่นสะเทือนอะไรมันดีอยู่แล้วแต่มันก็มีในส่วนของค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่มันจะค่อนข้างสูงกว่าปกตินิดนึงนะผมอันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องเป็นผู้ตัดสินใจแล้วนะผมว่าการที่ได้รถคันนี้มาสมรรถนะดีแบบนี้ประหยัดน้ำมันขนาดนี้ช่วงล่างดีแบบนี้กับค่าดูแลรักษาต่อปีเนี่ยคุณรับได้หรือเปล่านะครับผมอ่าอันนี้ก็คือในส่วนของสเปคคร่าวๆของเขานะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะผมคันนี้เนี่ยเป็นไฮบริดแน่นอนต้องพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่แบตเตอรี่ของเขาเป็นลิเธียมไอออนนะฮะความจุแบตอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะผมซึ่งถ้าคุณชาร์จเต็มร้อยสามารถที่จะใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยวิ่งได้ สามสิบ กิโลเมตรซึ่งมันไกลมากนะมันไม่ใช่ใกล้ๆนะไกลมากๆแล้วก็ความเร็วที่ทำได้เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่แบบ คือถ้าคุณไม่อยากไม่อยากจะได้แบบเป็นรถ อี วี เลยอ่ะกลัวใช่ไหมกลัวว่าเวลาขับไปต่างจังหวัดกลัวแบบเกิดเหตุอุบัติเหตุหาที่ชาร์จไม่ได้คันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเพราะว่าราคาตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทซึ่งถ้าเทียบกับรถ อี วี สมัยนี้นะ ราคามันก็จะใกล้ๆกันนะครับผมคันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับใครที่อยากจะลองรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้แต่ยังกลัวอยู่นะผมเนี่ยตัวเลือกที่ดีมากๆอ่ะทีนี้ถัดมาในส่วนของโครงสร้างนะครับคันนี้เนี่ยโครงสร้างสวยมากๆนะโครงสร้างสวยมากคือเป็นรถที่ไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยมีการชนหรือว่าการเบียดอะไรเลยเป็นสีเดิมจากโรงงานนะผมฝากระโปรงไม่เคยถอดนะผมตา Mercedes-Benz ที่ประทับมาเนี่ยที่ฝากระโปรงยังเห็นได้ชัดอยู่เข็มหมุดต่างๆก็ยังชัดคมเป๊ะนะฮะสติกเกอร์นะผมตามอกที่คานด้านหน้าแก้มด้านข้างอะไรพวกนี้คือเป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานผลิตนะผมไม่มีชนไม่มีการชนกระแทกไม่มีรอยเบียดรอยเฉี่ยวเป็นสีเดิมจากโรงงานแต่อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะผมอย่างกันชนด้านหน้านี่ก็จะเป็นแบบขนแมวนะฮะสีด้านข้างอาจจะอมเหลืองๆหน่อยอะไรประมาณนั้นผ่านการใช้งานมานะครับผมอ่ะด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะผมดูที่แผงประตูขอบประตูนะผมคุณจะเห็นรอยซีลนะฮะนี่เป็นซีลเดิมจากโรงงานนะฮะเดิมๆนะผมดึงยางกันเสียงลงมาคุณก็จะเห็นในส่วนของเม็ดอาร์ค นี่นะเม็ดอาร์คนะครับผมกลมๆเนี่ยจับดูนะฮะสติกเกอร์ข้างประตูยังอยู่ที่เดิมกรล็อกบานพับนะฮะคือเป็นของเดิมจากโรงงานจะไม่มีการอ้าออกหรือว่าการทำสีใหม่นะฮะอันนี้คือของเดิมของเขานะผมอ่ะด้านท้ายนะผมประตูบานท้ายก็เช่นเดียวกันก็ดึงลงมานะครับเนี่ยฮะบานท้ายเนี่ยถ้าดูตามซอกเนี่ยคุณจะเห็น รอยพับของเหล็กนะครับมันจะมีรอยพับแบบ เพิ่มเป็นการเก็บงานของเขาอ่ะอ่าคุณจะเห็นได้ชัดมากๆ แล้วก็คมด้วยนะแล้วก็คมด้วยนี่คือด้านข้างนะผมอ่ะทีนี้มาดูด้านท้าย ด้านท้ายของเขานะครับผมเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะฮะแต่ว่าไม่มีในส่วนของระบบ kick sensor นะคือ kick sensor เนี่ยจะมีในรุ่น เอ เอ็ม จี เท่านั้นนะผมในรุ่น Exclusive เนี่ยจะไม่มีนะฮะจะเป็นแค่ฝาท้ายไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับผมด้านท้ายก็จุของได้เยอะนะผมจุของได้เยอะเพราะว่ามันค่อนข้างลึกนะฮะค่อนข้างลึกและเบาะเนี่ยสามารถที่จะพับเก็บได้นะไอ้เบาะแถวที่สองเบาะที่เรานั่งให้ดูนั่นนะนะผมสามารถที่จะพับเพิ่มพื้นที่ขนสัมภาระได้นะผมจะมีสลักให้ดึงซ้ายขวาอยู่ตรงนี้นะผมก็สามารถที่จะดึงแล้วก็พับเบาะได้นะผมถ้าคุณไม่ได้ใช้งานแต่ต้องการขนของนะครับผมน่ามีที่เกี่ยวกับข้าวให้นี่สองข้างแบบนี้นะฮะก็รับน้ำหนักได้ประมาณห้ากิโลนะครับผมนี่นะนี่นะครับด้านท้ายก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนอย่างที่บอกไปนะผมขนาด แปดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับผมด้านล่างจะมีถุง จะเป็นถุงใส่อุปกรณ์ชาร์จแบตเอาไว้ชาร์จที่บ้านนะผมเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กไฟบ้านทั่วไปนะครับผมนี่ก็จะมีที่ชาร์จแบตมีถุงปฐมพยาบาลนะครับผมนี่มีถุงปฐมพยาบาลนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกเครื่องมืออะไรพวกนี้อยู่ด้านใต้นะครับผมนะก็จะอยู่ด้านล่างเนาะก็ถือว่าอุปกรณ์ครบนะอุปกรณ์ครบเลยนะผมด้านท้ายก็สวยงามนะไม่มีชนหนักเนาะประมาณนี้นะผมสำหรับรถยนต์คันนี้เนี่ยบอกเลยนะดีดีมากๆท่านใดที่อยากได้รถประหยัดประหยัดสมรรถนะดีๆแล้วผมกำลังทรัพย์เหลือๆคันนี้ สวยงามน่าใช้มากๆเดี๋ยวไปสรุปด้านหน้าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้ารถยนต์คันนี้นะผม Mercedes-Benz E สาม ห้า ศูนย์ E Plug-in Hybrid Exclusive ปี สองพันสิบเจ็ด นะผมคันนี้เนี่ยเลขไมล์ใช้งานไป เจ็ดหมื่นสองพัน กิโล ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะผมในราคานี้คุณจะได้อะไรบ้างนะผมหนึ่งเลยภายนอกนะฮะภายนอกคุณจะได้ในส่วนของเรดาร์นะครับผมกล้องรอบคันนะฮะระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาระบบแจ้งเตือนขณะถอยจอดนะผมล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะฮะช่วงล่างถุงลม Airmatic นะครับผมคือได้ค่อนข้างเยอะนะเยอะมากๆนะผมแล้วก็ไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าอัจฉริยะ multi-beam แอล อี ดี นะฮะเปิดปิด อัตโนมัติปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัตินะฮะเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติอีกนะผมแล้วก็เลี้ยวตามองศาพวงมาลัยให้อัตโนมัติตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆและภายใน ภายในหรูหรามากๆนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาก็ถือว่าเยอะเป็น Wide Screen Cockpit นะฮะเป็นจอสองจอต่อกันขนาดยาวนะครับผมเป็นอะไรที่ดูทันสมัยเนาะแล้วก็การตกแต่งก็ตามมาตรฐานของ Mercedes-Benz เขาหรูหราพรีเมียมนะผมอุปกรณ์ช่วยเหลือการขับขี่ก็ให้มาครบนะฮะระบบถอยจอดอัตโนมัตินะฮะระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะพวงมาลัยที่เป็นหนัง Nappa นะผมเบาะปรับไฟฟ้า Memory สามจุดม่านบังแดดนะฮะแอร์สามตอนเฮ้ยเยอะมากๆนะผมในราคานี้บอกเลยว่าคุ้มนะฮะคุ้มแล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือเครื่องยนต์นะฮะสมรรถนะของเครื่องยนต์เนี่ย ต้องบอกเลยนะเป็นรถ performance ที่ดีนะผมประหยัดน้ำมันด้วย performance ก็ดีด้วยนะผมคุณสามารถที่จะเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมดนะผมต้องการความสนุกสนานก็เลือกสปอร์ตหรือ Sport Plus ต้องการความประหยัดก็เลือก Eco นะฮะแล้วก็ในส่วนของระบบไฮบริดก็สามารถที่จะเลือกการใช้งานได้ อยากใช้แบบไฮบริดอยากใช้แบบเครื่องยนต์นะฮะก็สามารถที่จะเลือกปรับได้เองแบบเขาเป็นอะไรที่มันยืดหยุ่นนะเออนะฮะก็ให้ท่านท่านผู้ใช้งานเนี่ยเป็นคนเลือกนะผมแล้วก็ เครื่องยนต์เนี่ยกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยพละกำลังรวมเนี่ยสองร้อยแปดสิบ กว่าแรงม้านะผมประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรทำเป็นเล่นประหยัดมากนะฮะประหยัดกว่าแบบประหยัดกว่าอีโคคาร์เออประหยัดมากจริงๆนะผมแล้วก็สามารถที่จะใช้ไฟฟ้าอย่างเดียววิ่งได้ไกลถึง สามสิบ กิโลเมตรนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนผ่านจากรถเครื่องยนต์สันดาปมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าไอ้คันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะผมเพราะว่าหลายๆท่านยังมีความกังวลอยู่เรื่องรถไฟฟ้าคันนี้เนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมต่อนะผมเป็นจุดเชื่อมต่อให้ท่านได้ลองใช้ระบบไฟฟ้าอย่าง เต็มประสิทธิภาพนะผมอ่าเป็นไงน่าสนใจมากๆนะถ้าท่านใดสนใจนะผมก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมมาทดลองขับก็ได้นะที่โชว์รูมห้าสิบวัฒถนนราชพฤกษ์นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมานะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะและพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม